อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมโสโปเตเมียเป็นแหล่งอารยธรรมแรกของโลกที่มีความสำคัญในหลายด้าน ทั้งระบบการปกครอง กฎหมาย ภาษา คณิตศาสตร์ และสถาปัตยกรรม มรดกเหล่านี้มีอิทธิพลในโลกปัจจุบัน คำว่าเมโสโปเตเมียมาจากภาษากรีก หมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำ เมโสโปเตเมียตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสายคือ แม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติส โดยปัจจุบันคือประเทศอิรักนั่นเอง ชนเผ่าแรกที่สร้างอารยธรรมในดินแดนเมโสโปเตเมียคือ ชนเผ่าสุเมเรียนหรือซูเมอร์ เป็นชนเผ่าแรกที่ปกครองแบบนครรัฐ และมีการสร้างระบบชลประทานที่เป็นชาติแรกของโลก ผู้ปกครองนครรัฐเมโสโปเตเมียเป็นพระ ทำการปกครองในนามของพระเจ้า มีอำนาจในการปกครองแผ่นดินและเป็นประมุขสูงสุด หรือเรียกว่า
Patesi.
ชาวสุเมเรียนได้สร้างวิหารซิกกูเรตไว้บูชาเทพเจ้า เพราะชาวสุเมเรียนยกย่องและเกรงกลัวเทพเจ้า ชาวสุเมเรียนยังรู้จักการใช้ม้าเป็นยานพาหนะ รู้จักการใช้เหล็กเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ รู้จักการนับเลข นับเวลาแบบปฏิทินจันทรคติ ชาวสุเมเรียนมีการสร้างอักษรคูนิฟอร์ม ซึ่งเป็นอักษรที่เก่าแก่ที่สุดของโลก หลังจากเผ่าสุเมเรียนเสื่อมอำนาจลง ชาวอมอไรต์มีอำนาจแทนและตั้งอาณาจักรบาบิโลเนีย ชาวอมอไรต์ได้สถาปนาเมืองบาบิโลเนียเป็นศูนย์กลางอำนาจแบบรวมศูนย์ มีการจัดเก็บภาษีและเกณฑ์ทหาร กฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดของโลก คือ ประมวลกฎหมายพระเจ้าฮัมมูราบี ต่อมาชนเผ่าอัสซีเรียเป็นชนเผ่าที่มีความสามารถในการรบมาก ทั้งยังขึ้นชื่อว่าดุและโหดร้าย สามารถขยายแผ่นดินอาณาเขตไปจนถึงอียิปต์และเปอร์เซีย ในยุคนี้มีหลักฐานการใช้เหล็กเป็นวัตถุดิบในการทำอาวุธ เป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวอัสซีเรียเป็นชนเผ่าที่เก่งกาจในด้านการรบ ชนเผ่าอัสซีเรียมีเมืองหลวงอยู่ที่นิเวเวในรัชสมัยของพระองค์อัสซีเรียมีความเจริญถึงขั้นสุดขีด ต่อมาพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์เป็นกษัตริย์องค์ที่สำคัญของชนเผ่าคาลเดียน ทำให้ชนเผ่าคาลเดียนเข้ายึดกรุงนิเวเวและสถาปนาบาบิโลนเป็นเมืองหลวงอีกครั้ง ชนเผ่าคาลเดียนมีการสร้างสวนลอยบาบิโลนเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณ ซึ่งต้องใช้ความรู้ทางชลประทานที่สูงสุดมาก ที่ทำให้ต้นไม้บนสวนลอยนี้เขียวขจีตลอดทั้งปี พระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งเปอร์เซียเข้ายึดครองอาณาจักรบาบิโลนใหม่ เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเปอร์เซีย สิ้นสุดของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย สุดท้าย จักรวรรดิเปอร์เซียเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อันดับต้นๆของโลก มีพระเจ้าไซรัสมหาราชเป็นกษัตริย์องค์สำคัญ และยังเป็นต้นกำเนิดของศาสนาโซโรแอสเตอร์ ซึ่งมีอิทธิพลต่อศาสนายูดายของคริสต์และยิวต่อมา